อ่าสวัสดีครับ พบกับทำสวนให้ง่ายสไตล์สวนกิติธรานะครับผม สำหรับวันนี้ผมจะมาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนๆฟังว่า เวลาผมผลิตฝรั่งเนี่ย มันเกิดปัญหาคือมันไม่พอขายนั่นเอง ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยตรงนี้ เมื่อก่อนผมได้ยินนะว่า ทำไม่พอขายทำไม่พอขาย ส่วนตัวลึกๆผมเนี่ยผมก็คิดว่ามันมีด้วยเหรอไอ้ทำแล้วไม่พอขาย เราทำอยากขายจะตายทำไมมันขายไม่ได้สักทีเขาบอกไม่พอขายมันจริงหรือเปล่า ทำไมมันถึงไม่พอขาย อันนี้จะมาเล่าจากประสบการณ์ให้ฟังนะครับผมเพื่อนๆอ่ะมาอยู่ในสวนฝรั่งเดินลำบากหน่อยวันนี้มาคนเดียวถือกล้องด้วย อ่ะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังครับอย่างแรกเลยเนี่ยตอนผมทำฝรั่งเนี่ยสองปีแรก สองปีแรกนี่แทบไม่ได้รายได้เลยเพราะผมไม่กล้าขาย เพราะว่าตอนผมทำแรกๆเนี่ย ผมห่อไม่เป็น ลูกฝรั่งขี้เหร่มาก ขี้เหร่แบบมันมันมีเพลี้ยอยู่ข้างในมันเป็นลูกลายเราก็ไม่กล้าขาย เรากลัว ลูกค้าจะบ่นว่าขายของอะไรแบบนี้คือของไม่สวยก็ไม่กล้าขายนั่นเอง จนกว่าจะพบวิธีขาย แล้วทีนี้ผม ก็เลยมีความคิดอย่างหนึ่งคือผมชอบเมื่อก่อนเนี่ยตอนเริ่มทำสวนใหม่ๆผมชอบดู คลิปวิดีโอจาก คนญี่ปุ่นเขาทำสวน เพราะผมมองว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาเป็นประเทศที่พัฒนาไปไกลกว่าเรา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีอะไรแบบนี้ผมก็เลยมองว่าถ้าเราทำสไตล์เขาเนี่ยคือไม่ได้ทำเหมือนเขาแต่ทำสไตล์ของเขา อีก ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเราก็น่าจะอยู่ได้นะเพราะว่าประเทศเขาเจริญกว่าเราผมก็เลยมองแล้วก็คิดว่าเอ๊ะ ทำยังไงให้มันมันขายได้ก่อนเนี่ยไม่ใช่ว่าให้มันไม่พอขายเลย คือเริ่มแรกเนี่ยผมก็เลยศึกษาการทำแบบ ฝรั่งปลอดสารโอ้ดูเดินมา ในป่าฝรั่ง ยืนคุยแล้วกัน ขออนุญาตสลับกล้องนะครับเพื่อนๆผมถือแบบนี้มัน ไม่มีไม้เนี่ยผมมาแค่ตัวกับกล้องอ่ะ เดี๋ยวอ่าสลับกล้องมาอย่างนี้ค่อยยังชั่วหน่อย หันมาถ่ายเจ้าของด้วยพูดด้วยไม่ถนัดครับเพราะว่าวันนี้มาคนเดียว ไม่ได้ถือขาตั้งกล้องอะไรเลย พอดีมาตัดหญ้าทิ้งฝั่งนี้ให้มันดูแลดูสวยหน่อย ก็เลยคิดได้ว่าเออ หลายคนก็ยังไม่เข้าใจว่าไอ้การทำฝรั่งเนี่ยมันไม่พอขายเนี่ยมันมีจริงหรือเปล่า มันจริงไหมอ่านี่ผมขอเล่าจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับเพื่อนๆก็ลองฟังเป็นแนวทางนะครับผมเพราะตอนแรกเลยเนี่ยที่ผมทำผมก็คิดนะมีคนพูดว่า เขาทำเนี่ยไม่พอขาย เรา เรากำลังเริ่มปลูกใหม่ๆเราก็คิดว่าโอ้โหไม่พอขาย <laughs> จริงเหรอ เรานะให้แต่ปลูกแล้วมีลูกฝรั่งมาไม่รู้ว่าจะขายได้หรือเปล่า บอกไม่พอขายโม้หรือเปล่า สองปีแรกผมแทบไม่ได้รายได้เลยนะครับ จากฝรั่งเนี่ย เพราะว่าผมห่อไม่เป็น ห่อเสร็จแล้วเนี่ยเวลาเราเก็บ เพลี้ยอยู่ข้างในเอ่ย โดนเจาะมีแมลงวันทองอยู่ข้างในไปเจาะ คือเราห่อไม่เป็นนะครับ ก็ไม่กล้าขาย อ่ะพอห่อเป็น เก็บไม่เป็นอีก ยากนะครับ ยากที่สุดคือการเก็บฝรั่งเนี่ย ตอนแรกๆที่ทำนะครับ เพื่อนๆ เก็บบางทีแม่ค้าก็บ่น โอ้ยทำไมเก็บมามันยังไม่แก่เลย โอ้ยแกเก็บมามันสุกเกินไปเนี่ยมันจะสุกแล้ว เราจะเจอปัญหาบ่อยนี่แบบนี้บ่อยมากเลย ซึ่งของแบบนี้มันต้องใช้ประสบการณ์ แต่ผมก็ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะครับว่า ฝรั่งแบบไหนที่ควรแกะไม่ควรแกะ โอ้ยควรเก็บไม่ควรเก็บ อ่าครับผม สำคัญ แล้วทีนี้คือแรกๆเนี่ยกระบวนการของเราเนี่ย เรายังไม่เก่ง เราก็ยังไม่เป็นหรอกครับว่าต้องทำแบบไหนอะไรยังไง พอปีที่สามเริ่มมีขาย เริ่มมีขายผมแบ่งแม่ค้าเป็นสองกลุ่ม กลุ่มแรกก็คือกลุ่มเพื่อนๆที่เอาไปโพสต์ขายตาม Facebook อีกกลุ่มหนึ่งก็คือแม่ค้าโดยตรงที่เขาขายอยู่กับขายผลไม้ในตลาดไนท์กับ ขายตาม ตลาดนัดคลองถมอ่าผมแบ่งเป็นสองกลุ่ม แล้วทีนี้พอแม่ค้าเอาของเราไปเนี่ย แม่ค้าก็ บอกว่ามันขายได้นะ มันขายดีด้วย แล้ว ขอเพิ่มได้ไหม คือปกติอะผมยกตัวอย่างแม่ค้าสองคน คนแรกขายในตลาดไนท์ผมจะส่งให้เขาวันอังคารกับวันเสาร์ วันอังคารกับวันเสาร์คือมีเท่าไหร่เขาเอาเท่านั้นในในในส่วนของวันนั้น ก็ไปวันละร้อยกว่าโลอยู่ครับ ครั้งละ เมื่อก่อนผมทำฝรั่งอย่างเดียว มันก็เลยมีเวลาห่อ แล้วอีกอย่างต้นที่อายุ สามสี่ ปีเนี่ยสมบูรณ์ ต้นสมบูรณ์กำลังแบบ ยังไงล่ะ ให้ผลผลิตแบบเต็มที่ครับ อยู่ในจุดสูงสุดของการให้ผลผลิตเนี่ย แต่ตอนนี้หกปีแล้วสภาพมันก็จะเลยอยู่ประมาณนี้ แต่ก็ยังให้ผลผลิตได้อยู่ ก็เลย เขาเอาไปขายก็บอกไม่พอขาย ดังนั้นเนี่ยผมก็เลยคิดว่าเขาเขาพูดเล่นหรือเปล่า ก็เลยถามเพื่อนเพื่อนที่เอาไปโพสต์ขาย เพื่อนที่เอาไปโพสต์ขายเนี่ย ขายเก่งกว่าแม่ค้าในตลาดอีกครับ ผมก็ยังว่าอยู่เฮ้ยแกทำไมแกขายเก่งอย่างนี้ ผมเอาไปให้เขาเนี่ยฮะ เคยเอาไปให้เขาเยอะสุดเลยหนึ่งครั้งคือร้อยเจ็ดสิบโล เขาบอกว่าแกร้อยเจ็ดสิบโลฉันไม่พอขายน่าจะได้สักสี่สิบโล ผมว่าเฮ้ยแกพูดเล่นหรือเปล่า บอกจริงแกเขากินแล้วเขาบอกว่าอร่อยติดใจก็เลยเกิดการซื้อซ้ำแล้วก็ซื้อไปแจกเพื่อนๆ ทีนี้ผมก็จะมาบอกว่าเคล็ดลับในการทำให้ฝรั่งเราเนี่ยปลูกแล้วเนี่ย ผลผลิตมาเนี่ย มัน มีกำลังซื้อคือความต้องการของตลาดเนี่ย มากกว่าที่กำลังเราผลิตเหตุผลอย่างที่อย่างแรกเลยนะครับ ผมทำแบบปลอดสาร ปลอดสารนี่ทำอย่างจริงจังเลยนะครับผม เพราะว่าผมทำสวนฝรั่งตรงนี้เนี่ยหกปีผมไม่เคยใช้สารเคมีเลย ผมลองผิดลองถูกมาเยอะ แต่ต้นผมจะแลดูไม่สวยนะ ดูฮะลักษณะ จะ จะไม่ขาวไม่สวยไม่อะไรหรอกครับ แล้วที่สำคัญมันก็มีนะครับในพวกแมลงมากินใบมีอะไรแบบนี้มี ถ้าถามว่าผมสนใจมันไหมเมื่อก่อนผมเครียดนะครับ ว่าแมลงมากินใบเนี่ย ผมจะทำยังไงกับมัน แต่พอหลังๆมาผมบอกผมบอกกับเพื่อนๆตรงๆเลยครับ จากประสบการณ์ผม มันกินช่างมันครับ เราไม่ได้ขายใบเราขายลูก ถ้าลูกฝรั่งพอห่อห่อได้ห่อไปเลย เพราะว่า ถึงแมลงเขากินใบไปแล้วเนี่ย ใบที่มีอยู่เนี่ย มันก็ยังสามารถที่จะสังเคราะห์แสงทำให้ลูกฝรั่งเราเนี่ยเจริญเติบโตต่อไปได้ อืมแค่นี้ครับ ผมก็เลยไม่ใส่ใจเรื่องแมลงกินอ่าใบ เพราะว่าเราทำปลอดสารนี่มันมีแมลงแน่นอนนะครับ แต่วิธีที่เราจะจัดการกับมันก็คือ เราก็รีบห่อฝรั่งของเราให้เร็ว แค่นั้นครับห่อเสร็จก็เสร็จเลย นี่ลูกไซส์นี้ผมจะห่อ นี่ใหญ่กว่าเหรียญห้านิดนึง ผมจะห่อไซส์นี้ ไซส์นี้มันจะไม่ค่อยร่วงเลยฮะ บางทีเพื่อนๆห่อ แล้วมันอาจจะร่วงเนี่ย บางทีอาจจะเกิดเพราะไซส์นี้ไซส์เล็กๆเนี่ย เหรียญบาท เลยเหรียญบาทนิดหน่อย บางทีถ้าเจออากาศร้อนๆเข้าร่วงครับ ต้องห่อที่มันใหญ่หน่อย แต่ถ้าใหญ่เกินไปเป็นอย่างลูกขี้เหร่ที่ผมถือเนี่ย อันเนี้ยใหญ่เกินเนี่ยก็คือจะโดนแมลงวันทองเจาะไปในบางส่วนบางต้นหรือแล้วบางทีเนี่ยมันจะเกิดลักษณะอย่างนี้ครับ ถ้าเราเกิดเอาไว้กิ่งรกเนี่ยเยอะเนาะให้เพื่อนๆดูนะ ถ้าผมจะห่อใบนี้ ใบเวลาลมพัดเนี่ย มันก็จะเกิดการเสียดสีทำให้ผิวเนี่ยไม่สวย พอไม่สวยผมไม่ห่อ ผมจะเรื่องมากเราต้องคัดครับ ถ้าไม่คัดนี่ไปยังไงลูกค้าก็บ่น เพราะว่าการขายเนี่ยอย่างแรกเลยคือผิวต้องสวย ผิวสวยก็จะมาก่อนที่นี้รสชาติ ความหวานเนี่ยฮะ ความหวานผมผมก็ไม่ได้ใช้ไอ อะไรมาเร่งหวานเลย ผมจะบอกเพื่อนๆว่าผมก็ใช้ปุ๋ยคอกนั่นแหละ ใช้ปุ๋ยขี้ไก่ในการเพิ่มความหวานกับน้ำหมักนมสด ผมก็เคยทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้ว อัตราการใช้ ก็ทำคลิปให้เพื่อนๆดูแล้ว ผมใช้แค่นั้นครับ แล้วความหวานที่มันมาจากปุ๋ยคอกกับ น้ำหมักนมสดเนี่ยมันไม่ได้หวานเหมือนที่เพื่อนๆอาจจะใช้ปุ๋ยหวานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันหวานต่างกันนะครับ เวลาเรากัดไปเนี่ย ความหวานมันจะซึมตามร่องร่องร่องฟันเลย เป็นอย่างนั้นจริงๆ ลองดูได้ครับเพื่อนๆ ตรงนี้เพราะจากประสบการณ์ผมเอง ผมไม่ได้เอาคำพูดใครมาโม้หรอก คือผมทำแบบนี้ก็เลยมาเล่าประสบการณ์แชร์ให้เพื่อนๆได้ฟังว่า ส่วนหนึ่งที่ผมไม่พอขายเนี่ยเออ นอกจากปลอดสารแล้วรสชาติได้ผิวสวย ต่อมาเหตุผลนี้สำคัญมากครับ คือ ผม ตอนเนี้ย ผมทำเปลี่ยนมาเป็นเกษตรผสมผสาน ซึ่งผมมีหลายอย่าง มีไผ่ มีผักสลัด มีนู่นนี่นั่นเยอะ ดังนั้นเวลาในการห่อของผมก็ลดลง ผมจะห่อได้แค่วันหนึ่งอ่ะ ตอนเย็นผมห่อได้แค่สองชั่วโมงครึ่งถึงสองชั่วโมงแค่นั้นเอง ก็จะจำกัดจำนวน เพราะว่าตอนเนี้ยผมห่อขายได้แค่สัป สัปดาห์ละประมาณหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบโลแค่นั้นเอง มันก็เลยไม่พอขาย แต่เมื่อก่อนผมขายสัปดาห์หนึ่งก็ สองร้อยบวกบวกครับสองร้อยห้าสิบโล อย่างต่ำคือสองร้อยโลเมื่อก่อนผมทำฝรั่งอย่างเดียวก็ไม่พอขายครับเพราะความต้องการเนี่ยมันต้องจองล่วงหน้าเลย ผมขายอย่างนี้จริงๆนะเพื่อนๆคือแบบถ้าอยากได้ของผมนี่ต้องจองล่วงหน้าเลยนะครับอันนี้ไม่ได้โม้นะครับคือประสบการณ์ผมทำและผมทำแบบนี้มาตลอดถ้าเพื่อนคนใดอยากกินก็บอกเขาก็จะทักมาบอกว่าเขาขอเท่านั้นเท่านี้อีกกี่วันได้ผมก็จะบอกเขาไปว่าอีกเท่านั้นวันเท่านี้วันได้นะรอหน่อยเขาก็รอถ้าของเราดีจริงเขาก็ต้องรอ อืม เพราะว่าผมไม่ได้ใช้แรงงานผมไม่ได้จ้างแรงงานในการผลิตตรงนี้ผมทำเองอะครับตอนนี้มันก็เลย ไม่เพียงพอกับความต้องการของตลาดแต่เพื่อนๆคนอื่นที่ปลูก ผมก็ไม่เห็นว่าใครจะเหลือทิ้งนะครับส่วนใหญ่ก็ไม่พออยู่ดีนั่นแหละเพราะว่าความต้องการในส่วนของฝรั่งกิมจูเนี่ยก็ยังยังเยอะอยู่นะครับ ดังนั้นไอการที่ปลูกแล้วไม่พอกับลูกค้าเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกครับ ถึงมันจะไม่ใช่พืชที่ดังเหมือนทุเรียนเหมือนอะไรเนี่ยแต่ว่ารสชาติ และก็ ความอร่อยของเขาครับเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยมันก็เด็ดไม่แพ้ใครครับเพื่อนๆลองไปซื้อมากินก็ได้ ส่วนเพื่อนๆที่ปลูกเนี่ยก็สามารถเอาแนวทางวิธีการของผมเนี่ยไปใช้เป็นแนวทางได้นะครับผม ก็ เป็นประสบการณ์ของผมในการขายฝรั่งกิมจูมาหกปีว่าผมทำยังไงก็ไม่พอขาย เหตุผลก็แค่นี้นะครับอย่างแรกเลย ปลอดสาร ลูกสวย กรอบหวาน แล้วก็ ที่สำคัญจำนวนจำกัดครับ <laughs> นี่มันก็เลย ไม่พอขาย คือมันมีเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย เพราะเหตุนี้เลยครับเพราะว่า ส่วนหนึ่งที่ผมทำแบบนี้เพราะว่าผมชอบเมื่อก่อนเนี่ยตอนผมทำสวนผมขอเล่านิดนึง ผมชอบดูคลิปของประเทศญี่ปุ่น ซึ่งประเทศญี่ปุ่นเวลาเขาทำสวนเนี่ย เขาก็จะมีรูปแบบของเขา ผมก็เลยมองว่าประเทศญี่ปุ่นเนี่ยเขานำหน้าเรา ยี่สิบสามสิบ ปีแล้วถ้าเราเอาแนวความคิดของเขาเนี่ยมาทำในสวนของเราเนี่ย อีก ยี่สิบสามสิบ ปีเราก็คงจะอยู่ได้นะ <laughs> ผมก็คิดแบบนี้ฮะผมก็เลยลองทำในในสไตล์ของผมคือปลอดสารก็ทำให้มันปลอดสารจริงๆเพราะว่ากลุ่มลูกค้าเหล่านี้เนี่ยหลอกเขาไม่ได้ครับยิ่งคนมีโรคประจำตัว กินไปยังไงเขาก็รู้ครับว่าเราใช้สารเคมีหรือไม่ใช้สารเคมีสำหรับตรงนี้เนี่ยต้องเป็นคนที่ มีโรคประจำตัวจริงๆครับเขาถึงจะรู้ว่าที่ผมพูดมาเนี่ยมันจริงหรือเปล่า เพราะลูกค้าผมที่เป็น ที่มีโรคประจำตัวนี่ก็เยอะ เขากินเขาจะรู้ครับสำคัญครับเพื่อนๆแล้วจรรยาบรรณในการขายอย่ายัดไส้ครับ ไม่ต้องใส่ให้น้ำหนักพอดีเป๊ะใส่ให้เกินไปเลยอย่างเราส่งแม่ค้าเนี่ย แม่ค้าเขาก็ต้องไปชั่งกิโล หลายครั้งเราชั่งสิบโลหนึ่งถุง เขาไปชั่งสามถุงไอ้สามโลมั่งหนึ่งโลมั่งน้ำหนักมันก็คลาดเคลื่อนบ้างเลยครับ แถมแถมให้กันไปเพราะว่าการขายจะยั่งยืนก็ต่อเมื่อเรา เอ่อรู้จัก รู้จักให้ รู้จักแถมเขามันจะได้ใจและจะอยู่ด้วยกันไปอีกนานอ่ะครับผม อ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆก็มาแชร์ประสบการณ์ว่าทำไมผมปลูกฝรั่งกิมจูแล้วไม่พอขายก็อยากแค่ให้เพื่อนๆได้ได้ดูว่าเออมันก็มีจริงนะไอ้ไม่พอขายเนี่ยเหตุผลก็ผมก็กล่าวไปแล้ว เดี๋ยวถ้ามีอะไรเด็ดๆเนี่ยผมจะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูหรือใคร อยากให้ผมทำคลิปแนวไหนปัญหายังไงเกี่ยวกับฝรั่งก็คอมเมนต์ได้นะครับผมผมยินดีจะตอบยินดีจะทำให้ดู ผมจะเอาความรู้จากประสบการณ์ของผมนี่แหละหกปีในการทำฝรั่งแบบปลอดสาร มาแชร์ให้กับเพื่อนๆได้ดู สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ